วันนี้มา คิว แอนด์ เอ นะครับ มีคนถามผมมาเยอะนะครับ บาทแข็งบาทอ่อนคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นผมประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งครับ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมผมมีคอร์สใหม่ชื่อว่า ยู เอส อี ที นะครับ เจาะลึกดอลลาร์นะครับ หลายคนที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับดอลลาร์โดยตรง หรือหาโอกาสจากดอลลาร์นะครับ คุณพิมพ์มาเลยนะครับ ส่งเข้าไลน์ผมที่หน้าโปรไฟล์นะครับ มีอะไรดีๆซ่อนอยู่ให้กับคุณครับ เรื่องดอลลาร์นะครับ บาทแข็งบาทอ่อนคืออะไรนะครับ บาทแข็ง คือคุณง่ายคือมันถูกลงนะครับ อย่างปกติคุณเคยแลกหนึ่งเหรียญสามสามเจ็ดสามแปดสามอะไรครับ และเผอิญมันถูกลงเหลือสามสิบสี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบาทแข็งนะครับพูดง่ายคือใช้เงินไทยน้อยลงในการไปแลกดอลลาร์นะครับ เพราะคุณอย่าลืมนะครับ โลกนี้เดี๋ยวนี้มันหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันใช้ดอลลาร์หมดนะนะครับ แม้ว่าอาจจะมีสกุลนั้นสกุลนี้ขึ้นมานะครับ แต่ยังไงดอลลาร์ก็ยังเป็นสกุลเงินหลักนะครับ ส่วนบาทอ่อนนะครับ ยังปกติคุณเคยแลกประมาณสามสี่สามสามเผอิญมันอ่อนค่าไปนะครับ ก็คืออ่อนค่าคือมันแพงขึ้นนะครับ ใช้เงินไทยแพงขึ้นนะครับสามสี่เป็นสามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับ ฉะนั้นมันจึงมีช่องว่างนะครับสำหรับบาทแข็งบาทอ่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเงินไหลเข้าหรือเงินไหลออกนะครับ ถ้าวันนี้เงินไหลเข้ามามากนะครับ ของมีมากมันก็ถูกนะครับ คุณไม่เห็นภาพคุณนึกถึงมะนาวตอนเดือนเมษายนนะครับ ถ้ามันมีน้อยช่วงเมษา มันจะแพง แต่ช่วงอื่นมันจะถูกนะครับ ของมีมากมันก็ถูก ของมีน้อยมันก็แพงนะครับ เพราะว่าแลกเปลี่ยนเนี่ย ผมต้องบอกกันแล้วว่ามันเป็นประเทศต่อประเทศนะครับ มันจะไม่เหมือนธุรกิจอื่นนะครับ เพราะว่ามันมีคนได้คนเสียนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้อ่อนเกินไปนะครับ แน่นอนคนที่เสียเปรียบก็คือคนที่นำเข้าครับ ซื้อของแพง ผมอยากให้คุณเห็นชัดเจนคือน้ำมัน เพราะน้ำมันใช้ดอลลาร์ถึงเรียกว่าเปโตรดอลลาร์ ทุกครั้งที่เงินบาทอ่อนค่า น้ำมันมันก็แพงขึ้นนะครับ แล้วคุณอย่าลืมนะครับ ประเทศไทยเรา แน่นอนชอบนำเข้านะครับ นำเข้าเยอะนะครับ ของหรูของแบรนด์เนมอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ มันจึงเป็นช่องว่าง สำหรับ คนที่ มองหาโอกาสนะครับ บาทแข็งบาทอ่อน อันนี้มันจึงเรียกว่าการเก็งกำไรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกกันนะว่า มันก็ไม่ใช่ว่า มันจะ ได้เสมอไปนะครับ ใครที่ตามผมมาเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าโอ้มันจะแกว่งนะทุกอย่าง มันมี เขาเรียกว่ามันมีจุดของมันนะครับเหมือนที่ผมบอก ถ้าไหลเข้ามาเยอะ แข็งแน่นอน แข็งแน่นอนครับ แต่ถ้าออกไปเยอะอ่อนแน่นอน นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับประเทศต่อประเทศนะครับ เราต้องเขาเรียกว่าพูดง่ายคือ ทุกคนต้อง รับผิดชอบร่วมกันอะทั้งบาทแข็งและบาทอ่อน บาทอ่อน ของมันแพงขึ้นนะครับ ยกอย่างเช่นยุโรปเนี่ย คุณดูเหตุการณ์ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมารัสเซียจะหยุดส่งก๊าซให้ยุโรป จากรัสเซียนะครับ เออยูเครน จะหยุดส่งก๊าซ จากรัสเซียให้ยุโรปนะครับ คุณคิดดูนะครับว่า พลังงาน มันจะแพงขึ้นแค่ไหน นะครับปกติเคยใกล้ๆกันนะรัสเซียทีนี้ไม่ส่งละไปซื้อที่อื่น มันก็แพงขึ้น นะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมาบอกทุกคนว่าการแลกเปลี่ยน มันมีจุดของมันนะครับ จุดของมันที่เขาเรียกว่าเป็นช่องว่าง นะครับ เป็นช่องว่างใครที่ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นลงยังไง หรือ อาจจะได้ยินใครบอกว่า โอ้ได้ได้ได้ครับ ผมอยากให้คุณทำการบ้านครับเหมือนที่ผมทำเนี่ย เนี่ย จดค่าเงินแบบนี้ คุณจะได้รู้ไงว่า เงินมันขึ้นลงไง วันหนึ่งค่าเงินมันเปลี่ยนประมาณ สามถึงห้าครั้ง นะครับ มันเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ทุกอย่างมันสัมพันธ์กัน ไม่ใช่ว่าเขาจะปรับ ขึ้นเหมือนทองอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ ประเทศจะมีปัญหา นะครับ โอเค แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ